3,000 เนี่ย
รอด 2,000 เท่าไหร่
เนี่ย
โอ้ยตายกูเนาะ
ไปซ้ำนี่รถ 2,000
เอ้มื้อนี้คือบ่เห็นเวียดคือบ่ได้เข้ามา
ถ่ายรูปเนี่ยงัวควายถือแห้งว่าซั่น
โอ้ยมันด่านมันปิดอยู่
แม่นบ่ออกบ่ได้บ่ทันเปิดบ่
บ่
อีกเลยว่า
ปิด
แต่กล้วยเขาขายหา 6,000 กล้วยแหนมกัน
กินละตัวบักใหญ่หนึ่ง 13,000 บ่เอ้ย
12,000 ยังว่านี่กระดาษมือท่านหันหน้าขอถุง
เออ 12,000 ว่ะโอ้ยเมื่อยแทนเห็นราคางัวราคาควายแล้วพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อครับ บ่าย 3 โมงครับ รถก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆรถงัวรถงัวก็ทยอยมาเรื่อยๆนี่ตัวละ 12,000 พี่น้อง ตัวละ 12,000 ตัวนี้แม่นบ่ถึงไผเลยของบังบ่
ผมเสียบ
ของลูกอู
ผมบ่จะพูด
ตัวแดงๆเพิ่นเปิดไว้ 26
26บ่ตอนนั้น 26ตัวแดงๆ 26
ห้องชื่อว่าได้ให้พ่อบาทเดี๋ยวก็ให้รอด 20,000
เออตัวนี้26เนาะของพญาพูนเนี่ย ตอนแรกจะเป็นงัวเนื้อเด้อพี่น้องวัวเนื้อตัวใดตัวใดวะตัวนี้นี่มื้อนี้บ่เห็นเวียดมาจากคนเลยครับโอ้
ช่องไหนช่องไหนช่องไหนทางนี้เลย
เออ
ได้ไหมยักบาท
ตัวผู้น้อยสายเหนือสายตัวมีตัวของตัวมีตัวแม่นมันอยู่บ่นี่
แม่นมัน
ตัวนี้ลายปานไหนอีแดงลายปานไหน
อีแดง 15,500
15,000 15,500ตัวนี้ละอีนี่ละ
16,000แม่ลูก 16,000
แม่ลูก 16,000 15,500เอาเบอร์ใส่มาแล้ว
093 576 6383
093 57
6
576
6383
6383เอาไหมทวนไหม
093 576 6383
ตัวนี้16,000เนาะ
ครับ
โคมแม่ลูกตัวนี้ 16,000เอาลูกโทรพี่ <laughs> ขึ้นโคมแม่ตัวนี้นี่หมื่นตัวนี้ 15,000เลยเนาะ 15,500ในห้างมันเพิ่นพากันนั่งตะโกตะกอตะแกอยู่ครับออกมาได้กัน อ้าวฝึกไว้ดมเขา
ขายเลย
ขายเลยขายเลย
ให้จังหวะให้5,000มันก็ขายมาได้หรอกเนาะ มาดูดีๆ
รถด่าน รถขนวัวตัวนี้ติดอยู่ด่านมุกดาหารอยู่4 วันแล้วครับตอนนี้ โอ้ งานเขาเลยท่านนี้ มาจะคลิปก่อน ได้ไปไหนครับ ได้ไปไหนครับ อีเรียงไรไปไหนอีเรียงยังตัวหนึ่ง 14,000อีหัวโลนเท่าไหรครับ 14,000ก็ 15,000ต้นแม่ เอากินยาลูก 14,000ก็ 15,000เบิ่งที่ละพี่น้องราคาง้อเด้อผมจึงว่าโดนนะ ตัวบักง่ายพี่น้องเด้อล่ะ 14,000ก็ 15,000ตัวนี้ 14,000ตัวนี้ 15,000มีเบอร์โทรศัพท์บ่ใส่ไม้พี่เนี่ย0
061
061
908
ฮะ
908
061908
4400
4400 14,000ก็ 15,000เอาจะคลิปให้พี่น้องทางบ้านก่อน งัวช่วงนี้มันออกไทยแดนบ่ได้เลยพี่น้องมันติดอยู่ อ๋อ ติดอยู่ไอ้ มุกดาหาร มาเบิ่งงัว สีลายๆขึ้น
หาอย่างงัวนะ
อันนี้คือหนึ่งยังไปหนึ่งเหรอ งัวเป็นคือเอิ้นหยัง
ข่อยมาขายแล้วงวดหา
ฮะ พิษ
แต่ก็ว่าข่อยเห็นเป็นแม่ลูกข่อยซื้อเลี้ยงไว้งวดเนี่ย
อยู่นั่นนี่อยู่
อันนี้เคยเอิ้นหยังเคยเฮ็ดเคยเอิ้นหยังต้นใหญ่นี่
พอบ่ฮู้ได้
โอ้เป็นลายคือเสือเลยเนาะ
สายพันธุ์หยังของมันนะ
โอ้เพิ่นขายอะไรไปไหนล่ะเพิ่นขายอะไรไปไหน
ด่างเนาะ
พุ่มเธอเคยเห็น
เลียดบ่เขาเลยบ่
บ่เลยแล้วมันออกบ่ได้ บ่มาจากหัวเลยครับพี่น้องมึงเจ้าล่ะ ตายบ่บัดทีนี้มึง เออนั่งตะกอตะแกกันเลยเด้อพี่น้องบัดทีนี้ โอ้ย
กำลังว่าสิขายดี แล้วพี่ได้แปลนายไป
มันส้นโคตรข่อยบ่ได้กำไรข่อยพันว่าดอกให้ข่อยมีกำไรอยู่ว่า เอา700ไปให้เจ้าของ87 700ให้พอได้เด้อค่ารถค่านี่ ปกติก็บ่อยากรอดพุ่นละหลาย
เอารถงัวกำลังเข้ามาพี่น้องก็ตัวนั้นก็งามอยู่แล้วตัวนั้นเนาะ
ลูกมัน7,000มัน โอ้
บ่แล้วลูกพี่ปัญหาเขามัน
ปานใดดอกนี่เหี่ยวนี่ตำหัวกูมือ
ตัวนี้เพิ่นขายแล้วตัวพี่น้องตัวนี้ ไป ยางมาทางพี่ตัวนี้ ควายมากเลยพี่น้องโอ้มีตัวใหญ่เลยห้อยใส่ห้อยไปไหน สุรินทร์ มันสิออกบ่ได้ที่พี่น้องซื้อช่วงนี้ ซื้อควายเข้าไปมันก็ออกบ่ได้อีกเนาะที่ค้างอยู่ด่าน ปกติมันได้ซื้อเลยได้นี่นี่บ่มีคนมาถามเลยมื้อนี้
นอนทั่วฟ้าไง ไกกับพวกนอนทั่วไง
นี่มาจากสุรินทร์ ติดลมแต่ว่าติดเด้อ ปกติมันจะซื้อเลยนะพี่น้องควายเหลือเต็มเลยเนี่ย บ่มีคนมาถามเลยครับมื้อนี้ สุเทือมันซื้อหมดแล้วเนาะ สุเทือมันเอาไปหมดเลยเวียดมื้อนี้มันบ่เข้ามาเลย
บ่เขาว่า
ด่านมันปิดอยู่
เนี่ย
ด่านมุกดาหารบ่ทันเปิดได้นครพนมแม่บ่ได้เปิดได้ เหลืออยู่เขาว่าเหลืออยู่หั่น
เปลี่ยนกันบ่เรื่อมเลย บ่แม่นเขาซื้อเขามาบ่ได้
เล่เล่เล่
เขามาบ่ได้
งามอยู่เนาะตัวนี้เนาะ คุยได้ไปได้เฮ้ย
คู่นี้ว่าเศร้าเจ็ด
27ตัวเท่าไหร่วะ
13,000
13,000
500
13,500
ไปได้บ่ ไปได้ดิ เดี๋ยวพัดไป ผมสิขายปลาบ่ได้แบบ
ตัวละ13,000
แม่นไปก่อนปลา
ชาโลเล่
พูดอร่อยนึง79 ร้อย
มันได้แก่อยู่ตัวนี้ครับพี่น้อง ซื้อเขาที่พ่อ
มันเก่ากับปลาเคยขายให้ปลาอยู่
รถกำลังเข้าพี่น้อง
เอามาลามบ่ง่วน
อ้ามไปก็ได้ดอกบ่หลาย
ไปตัวใดตัวนี้ว่า 17,000เนาะอุ้ย ว่าไฟรู้ไฟรถมาแล้วนะ 17,700 ได้แก่ตัวนี้13,000ขายไป
เรียนนี้ดอก เดี๋ยวสิจุ่มไปดอกปลา
เอาไว้ให้ยัง โอ้บังไฟขึ้นดีครับว่าคุณ 13,300เอาเบอร์มาใส่ให้เลยด้วยศูนย์เรียกมาใส่กันเร็ว
094
094
527
527
6903 6903
6903โทรมาพี่น้องไปจะลงให้
27,000คู่นี่ต่อได้
คุย ตัวนั้น17,700ติดกัดขายไปแล้วตัวนั้นเนี่ยหาแล้วเป็นสื่อ
นี่เอาตัวนี้ออก
เอา
ไหน นั่นเอาที่ละ
ตอกระบอกตัวเถอะ
เอา15,000
เสือกรุดเสือกรุด
เออ
ตอกนี่อย่างเฮเจิงเดิงเลยเนี่ยกะ
มันยาวแฮง
แดงดีสีไม่ตก รถกำลังเขาครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้มันหลายๆคนเดี๋ยวสิไปทายอีกทีนึง ตัวนี้ง่วงมันยังหน่อยอยู่
ขายนี่ก็ให้7-8 พันใครขายได้เนาะ โอ้ แล้ววัวมันเท่าไหร่ล่ะ 7-8 พันใครจะมีวัวขายดูดิ
ฮะ
ตัวนี้ไอเรียนตัวนี้
ฮะ
คนเต่าลายไป
แม่ไม่ได้ซื้อกับเขาเลย
เอามาแม่มันเหรอ ฮะ
แม่ทำนานัด
แม่มัน
โค้ง
นี้
หาไม่เสียจักบาท มึงจะซื้อจักบาท
<laughs>
ที่ 5,000 มึงก็มาเป็นไงกูเอาเนาะ
เดี๋ยวสิแม่ตัวอ้วนมาให้
นัด
เที่ยวเขารอบอกว่าจะออกไปเอาหัวมัน
ตัวนี้
ถามบักสังที่แล้วเนี่ยหาเขาที่ละ
แกสั่งไปทางไหนล่ะมันยัง มันเป็นยังไม่ใส่วะ
เห็นเขาอยู่น่ะ ถามมาเบิ้ง
บ่เห็นมันนะ
ผู้ใด
เจ้าแกสั่งเจ้าของตลาดเขานะ
เอิ้นมันมาอีกไงตัว
โอ้
ก็เออนั่นแหละมันแน่บ่เห็น
เบิ่งงัวเว้ยว่าซั่น โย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 
ตัวผู้น้อย
พูดแม่นี่ท้องบ่วะ
บ่เท่ามั้ง
ของไผนี่ ของเจ้านะ
ออกได้กี่
พอทิว
สิซื้อจักบาทต่อสิ
ทิวมันขายจักบาทบ่
เอ้า เที่ยวแล้วนั่น
สิซื้อจักบาท
ของไผน่ะ บ้า
ร่วงขาดตรงไหน
พอทิว
กำลังต่อกันอยู่
ขายแต่กันเนี่ย
งัวโค้ง เอ้า
ต้องยังสั้นน่ะ
เออ
อย่าไปลอกแทกตึมหรอพี่ยังล่ะ
เอา
ซ้ำน่ะ5,000หัว ซื้อสร้างมัน
แม่ไม่ได้ซื้อเลยนะตีลูกชาย
อึ๊บโอ้
จักบาทน้ำ
เอาท่าวะ อึ๊บโอ้ย เป็นยังไงกันเลย ได้ไปไหนตัวนั้นเลย นักมวย
เอาไว้บ่เอาหยังซื้อเขา
ได้ไปไหนนักมวยตัวนี้ ฮะ จักพันเฮ้ย โอ้มันเสือกมันเนาะ ฮึบฮึบฮึบ โอ้